มาบอก
จ้า สบายดีรอบค่ำนะจ๊ะ เฮ็ดแนวสูบน้ำคานก๊อกเจ๊ตุ้ยนะจ๊ะ
จ้า สวัสดีจ้า
สูบไรกะฮักก้อย
เอาไปได้จะว่าเอาไปได้ท่าใด
เออ นี่ไง นี่แหละ เฮ้ย
เฮาเจาะอยู่พี้
เฮาเจาะอยู่พี้ เออ
ทางนี้บ่
เอา เฮาสิเอาตัวไหน
บึงเนี่ยขอไปก้นมันนะพี่น้อง แป๊บเดียว
ก้นแบบนี้บ่
เออ เอาก้นแบบนี้แล้ว
ตัวเฮาสิเจาะแบบนี้
เต็มกระต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อยนำเด้ อึ
ยังบ่ได้ยอม
ยังบ่ได้ยอมอยู่
ที่สิออกไป ที่สิแบกเสียมออกไปก้น
นี่บ่เฮ้ย เจาะแบบนี้บ่
แข็งแรงแท้เฮ้ย
เจาะแบบนี้บ่เฮ้ย
จ้า ตั้งแต่อีกินอันนี้มันเองรู้สึกว่าอีแข็งแรง
หรอ
เจาะแบบนี้บ่เฮ้ย
เออ เจาะแบบนี้
มันสิได้บ่
เอา เจ้าสิเอาแนวใด เอาโค้ง เอาโค้งแนวนี้บ่
ประมาณนี้แหละ
เออ เออ เอาโค้ง
แล้วมันสิลบพอลงมา
โอ้ นี่น็อตอันนี้ นี่น็อตอันนี้มันบ่ได้ใหญ่
เจ๊ตุ้ย ก้นตัวอันเจ๊ตุ้ยว่ามันอันเครื่องบักใหญ่เด้
เบิ่ง เบิ่ง เอามาห้องเบิ่ง
คิดดู
ก็สิน้อยกว่านี้เออ
แปะๆ เนาะ
ทำไมเจ้ากินแล้วเจ้าไม่ทิ้งขยะ มีมดมาตึกนี้
เจ้าเว้าอีหยังตอนข้อยกินข้าวบ่ทันแล้ว สิเจ้าแล้วมื้อนั้น เอาเจ้าเว้านะ
ถามฉัน ฉันก็บ่จัก ฉันก็ว่า
ฉันไม่อยากนะ
แม่นางเหยปี่กำลังทำอันนี้อยู่
ทำที่โยมสร้างกอกอยู่จ้า
มันหมุนแล้ว อันเก่าน่ะจะนาง
แม่นางเหยปี่ไม่ได้เห็ด
เห็ดมาเลยสนาม
ไม่อยากกินน้ำ ไม่อยาก อย่ามาเว้าพื้นเห็ดมาเด้อน้ำเด้อ บ่อยาก ขี้เจ็บท้องปอดๆ อยู่เด้อ
ขี้เจ็บท้องอีกแล้ว
กินเห็ดให้ขี้เจ็บท้องปอดๆ เด้อน้ำ
พี่มายิงเอานกเป็ดพี่
โอ้
ยิงมาให้แน่
บ่ถ่ายคลิปนะเฮ้ย มันยังบ่ได้คลิปเลยจ้ะ
อย่ามันหลายเด้อ ค่อยไม่ถือขากล้องมามื้อนี้
ข้อยบอกให้เจ้าลงไปหาตึกแหอยู่เซหั่น ไปหาเอาปลาอะ กดปลาย้อนขึ้นมากินนะ
ค่อยลงมาเสื้อมองพี่ พวกนี้น้ำเริ่มมามาก
ในใส่ให้เขาเบิ่งแน่ น้ำในใจนั่นเนี่ยนะ ในไหนาบ่นี่นะ ในไหนาบ่นี่นะ
เออ ยังหนาแข้ง
อ้าว โอ้ เพียงแต่แค่ใส่มองหาเอาสวิงนำมาสอด
มันต่ำหม้อคอยอยู่ผลคอยเหลวเบิ่งอยู่
เออ เจ้าก็ถ่ายเลย
แม่นบ่ป่านะ บ่แม่นงูเหลือมเหล่าบ่ เออ เบิ่งดีๆ เด้อ <laughs> ที่แต่ว่าป่า
แม่นงูสิงบ่
เออ
งูสิงก็ดีแล้ว คอยเอาไปต้มกินโลด
ถูก
หามาค้างไว้ มาอันนั้นไว้ จังว่าพัดจังห่อ
เจ้าก็กินงูบ่น้ำ ก็คือบ่กินช้างพุ
ฮะ
สัญญาจะคืออึดชนะ
เอานี่
เออ
โอ้ สัญญาณค่อยเต็มเปียก บ่มีสัญญาณ มีแต่บ้านเจ้าน่ะบ่มี
ทางนั้นบ่ได้แม่นบ้านข่อยเด้อ
เจ๊ตุ้ย
ไปได้ทุกที่
ไป
บ้านน้อย
เออ ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวแบตสิเบิด
อืม
ไปหาก้นอีกจักเทื่อจักได้ เทื่อว่ามานคือไอ้ซี
โอ้ย สิเอาซ้ำได้ เฮ้ย
โพดโพอยากได้ซ้ำหมู่นี่รอนี่
เดี๋ยวหัวช้ำ
โล
ไปก้นเอามันเจ๊ตุ้ยนั่นในสวนแล้วนั่น เฮ้ย
มันบ่ได้อึดกะสิอยากได้ซ้ำหมู่กระดกระดอนหลายได้
อันเนาะ เฮ้ย คืออันนั้นซ้ำนี่อัด เออ ไปเข้าลงซ้ำโปรมือนี่ ปะทกไอ้ซีมันว่าซ้ำแขนนี่
โย่เนาะ
ก็เขาว่าหัวมันนะฮะ เดี๋ยวเครือบักใหญ่นะ ก็สิเอาไปกดในหัว 5 โมงแล้วค่ะ
ทำมาจะใช่เนาะ สิแล้วบ่สะอาด
อะไร
แตกตัวเองเล่นๆ ไหม
บาดไหมล่ะ
มือหัวมือเท่านั้น หัวมือนั่น
โอ้ มันก็เจ็บอีกแล้วนะ
โอ้ย สวรรค์จูดจูดจูดเนาะ โอ้ย เรียกว่าหัวโปมือนะ
อันนี้เสียวอยู่ในนั้น
โอ้โห มือยังเจ็บอยู่ได้ดีนะ คือมันสอดนี่ มันขาดครึ่ง
จากปีเลย
3-4 ปีเลย 3 ปี 4 ปีแล้ว
อันนี้เป็นตัวคันโยกกันนะ
เออ ไปละสั่น
แต่
เออ
มันจะโยมบ่นั่นแล้ว
มันเป็นเต้าเอา
เฮ็ดพอทุนเหล้าซื่อๆ เนี่ยนะ เพื่อ
เฮ็ดทุนเหล้า
ท่านที่
เอา เธอเปิดกล้องไว้อยู่เหรอ
เออ เธอไม่เห็นละ ฉันเปิดกล้องอยู่
ฉันไม่รู้
ท่านจริงๆ มันนะ ฉันเสียนั่น ฉันเสียไปยุ่งเฮ็ด
ผู้ ไปหาเอาแต่ใจ
ไปตั้งเอาอยู่โคกว่ามายุ่ง จะมีในโคกนะ
มันก็ลักตัดขายแล้วบ่
เอาแต่ตัวตาย
เอามาอยู่ก็ได้ดอกมันง่าย
เอาแต่ตัวเป็นตัวตาย ตัวตายใช่ปะท่าน ก็เอาแต่ตัวตายตัวเป็นใช่เอา
โอ้ย เขาไปหาพันเบิ่ง
พอจอแล้วบ่จักขานี่นะ จะเสียฮอดใส
พี่แรกคันเอามีดมันก็อันนั้นเหรอวะ เอามีดมันก็ลูบไว้
เนาะ
มีดมันก็รูด
ข่อยว่าอ่านจะว่าได้ไหน
รูดได้ รูดสิ
ตอกตะปูโป๊ะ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  มันเป็นอะไรสนะ จะว่าดีกว่าบ่จัก
เน่ มันข่อยอยากตอก ข่อยอยากเจาะ ข่อยว่ามันบางต่อตะปู เจ้าก็อยากเจาะข้าวเดียวนึงจะว่า พรุ่งนี้จะไปไหน
ดีมื้อใหม่อีกนะจ๊ะ ต่อมื้อนั่นยังบ่ได้แล้วนะจ๊ะ
จ้า
มื้อนี้ก็เลยมาต่อจ้า
สองมื้อจังได้แล้วเนาะ
ให้มันแล้วซะ แล้วก็สิพากันโอยโอยอยู่ป่าจ้า เออ เอา บอกเลยนะ
หนู
สิหาเอายุงมาคืออันมา
ทางใดมันออกนะ อาจจะเบิ่งดู
ทางนั้นเจ้าหันเข่า
เจ้าคือบ่บอกเขาหันมาพี่จ้ะ
เออ เอาซะ คือบ่เอาตัวนั้น
บ่ ตัวนั้นมันบ่แพ้น็อต
เอากระแพะกระจับกันทั้งนั้น
ฉันคือ
สิไปเจ้าฮีบ่ทางนั้น
เต็มเต็มเลย
มันจับอยู่เลย
จับหยัง
น็อตนะหันนั้น
มันบ่มีน็อตจะสิ เอา มันจับหยัง
เว้าอีหยังก็ได้ เว้าบ่มีน็อต
ถ้าบ่มีน็อตก็ตอกออกแล้วแล้ว
บ่มีน็อตก็ตอกออกแล้วแล้ว
ตอกมันก็ลื่นแต่ว่ามันยังหันตัวนะ
บ่ได้ตอกแต่ปลายมันนั่น เออ นี่ตอกอันนี้ปอกปอกเลยสินั่น เออ
มันก็ลื่น
มันบ่ลื่นนั่น มันก็ง่ายกว่าแต่ว่า
เออ
สิง่ายมันลื่น
มีลื่น มีลิ้นดอก เจ้าบ่อันเอาอัน จักสิว่าอิหยัง
มันมีน็อตบ่ทางในเนี่ย
ก็น็อต
น็อตอันนี้บ่ เออ
กันน็อตเฮ้ย แต่ว่าน็อตมันก็รวมดอกตัวนั้นนะ
โอ้ย โอ้ย อย่านี่นะ นี่หันไปแล้วมันอันนี้เนาะ หรือว่ามันอันนี้บ่
เพื่อสิใส่ได้เนี่ยก็ว่าเป็นของคอย
ว่าสะดวกสบายใส่มาอันเฮ็ดอันนี้มันคานออกมาแล้วสิใส่โลดนะฮือ งั้นก็ได้มาหุ้มมันคือเก่านะจ๊ะ มันออกอยู่ มันอันนี้อยู่
โอ้ย
บ่ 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 นี่เจ๊ตุ้ยเขาเฮ็ดแบบเฮ็ดแบบนี้
เสียวปาก
เจ้าอันนี้ซบเขาแล้วจังล็อกไว้ ล็อกไว้แล้วก็หมุนเอาโลด
เจ้าสิล็อกได้บ่แม่นคีมล็อก
เอากะ
กะคีมล็อก
อันนี้มันกระเจเลื่อน
เออ เลื่อนให้แล้วนี่ครับ ความหมายคือล็อกไว้เลย
เออ ล็อก อาจจะล็อกจะหมุนเขาได้บ่ บ่แม่นคีมล็อก กันคีมล็อกเขาบีบกลับใส่เอา เจ้าล็อก เอาล็อกไป
เออ คีมเลื่อน เออ อาร์ตเลื่อน เออ เอาหมุนบัดนี้
เนี่ย
หมุน
เนี่ย เอาจับได้ไหมนี่นะ มันสิหัก มันสิหัก เออ ฮะ
อืม
เอาก็หมุนแบบนี้เลย
หมุนเลยหมุนเลย
ฮะ
ห่านหินเอาอาจโอ้ยโอ้
โอ
้
ยปะได้ว่าสร้าง
ย
โอ้
เนาะปะได้อยากเป็นอัน
ย
เมียไพ่ผ้าเฮ็ดอะไรสิแหน่มันจะได้สิได้ใช้ผัว
เอ อหมุนขึ้นเลยล่ะได้ยะพอเด้อ
ออกยุ
มันหมุนนำ
ออกอยู่
น่ะมันหมุนนำ
เอาหมุนไหม
ตัวใดหมุนน้ำนะ
นี่ครับ
เอาหมุน เอามันก็หมุนแต่ว่ามันเสียไปบ่อยมันหมุนเฮ็ดได้
เออ
บ่หมุนมันก็บ่ออกเลยจะเป็นเจ้าว่าเนาะอา
คอยว่าเจ้านั่นเว้า โอ้โอ้ดังอีดอีดโอ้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 พี่น้องดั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 ง อืม จับไปดีแล้วเด้อ โอ้มันดอกเบิดแล้ว
มันออกแล้วนี่มันออกแล้วทั้งเทิงนั้น
อือบีออกแล้วนะ
เฮ้ย
โอ้ยขิงคอนดอกคืองามแท้
เอาไปเฮ็ดอะไร เฮ็ดได้อ้อยไผ่หรือเปล่าเฮ
เอ้อ
ย โอ้ตัวมันหักไปเลยเนาะ
โอ้ ยโอ้ยงามดีขาวอุชัวอยู่โอ้ย เนี่ยมันคือบอกโอ้ยอ่ะเฮ้ยจับ งามดีขิงคอนดอกดีดี
คาเสื้อนั่นล่ะเออ มันก็บ่ได้ลงเนาะคันเฮาปาดกัน
บ่
ก็จะมั่นใจปานนั้นได้
บ่ลงนี่แหละค่ะ
แหละมันคือนางไงทำไมมันไม่ออก
มันไม่ออกเพราะว่านี่เห็นไหมมันลื่นหมดแล้วนี่
แล้วจะทำยังไงล่ะ
ไม่ได้ต้องหยอดน้ำมันก่อน ถึงจะได้
จะไม่หยอด
ถ้าไม่อย่างนั้นตู่ก็จับมือเดียวโยกเลยนั่นน่ะ
จะไม่หยอดน้ำมันเราจะทำอะไรอาจ
เออ
จะไม่หยอด
แล้วจะไปเหน็บใส่ทำไมตรงนั้นน่ะ
เธอเป็นไรมันพูดภาษา
เออ เพิ่นอยากจับแบบสิเห็นเด้
โอ้ยด่างอีกแล้วพี่น้อง อย่ามาติดเหลือง
มันหันออกหรือหันเข้าเบิ่งดีๆมีแต่ใน
เธอก็ไปเอาน้ำมันมาหยอดสิ
น้ำมันตรงไหน
แง่เลย
ตูกกระตุกตั้งอยู่นะ
เหรอ
เลยน้ำมันลิงเนี่ย
<laughs> เจ้าท้องบอ
เบิดแนวหนึงแบบมีแนวสองเนาะ
อุ้ยทำไมเคสมันออก ท่านี้มันเท่มากเลยนะอาจ
ไอ้หนุ่ม
ไอเอาต้นมะขามออกสิ
ไอ้หนุ่มบุษบาเบาะ
ตีนเหยียบออกเลยต้นมะขามน่ะ
โอ้ ความละเอียด ปลูกมาประกันน้องเพิ่ง
เราบ่ได้ปลูกอย่ามาปลูกซะเจ้านี่เด้อ
ฮะ ก็เดี๋ยวปลูกกินหมากมันตะหวา
บ่ปลูกจังได้ปลูกเด้อ
เออ
อย่ามาว่าวอย่ามาปลูกใส่ท่อเจ้าของให้มันแตก
บ่ปลูกได้อยากเห็นหบจากกอก
อ้าโกยคือ
แตกเนาะเฮ้ย
บ่เอาห้างมันน่ะย่างลงไปในหูน้ำโลด
คุยแผ่นน้ำมันลิ้นเด้อพี่น้องมาเว้าไปเอ็ดเอาเด้อ
แท้ แพ้น้ำมันลีน ตาย คิดว่าแพ้ท้อง
ตกแล้วก็แดดพี่น้องเอ้ย แต่เช้าแล้วอยากไปอยากมาแต่เช้าพุ่นพี่น้อง
อันนี้ปลูกไว้เห็นอย่างจะเลย ต้นเนี่ย
ศาสตร์
เฮ็ดสะอาดอะไรแล้ว
เหรอ
เออเขาเฮ็ดสะอาดนี่แหละกกอัน
ไม่รู้ ฉันเห็นแต่เขาเอาไปจัดดอกไม้
อันนี้หันได้
เจ้า
คนละต้น
ต้นนี้ก็ได้ ตัดอันนี้ก็ไปเสียบเสียบเสียบ มันก็เจเดขึ้นแล้วก็มีดอกไม้ใส่
เหรอ
เออ มันคือไอเดียในการแต่งดอกไม้ เออ
หมุนออกมาเลย
ได้นะ มันจะหมุนไปสิจับ
เออ
โอ้ เพื่อสิได้ใส่พี่น้องเอ้ย
จับดีๆ นะคะ โอ้ เจ้าก็บ่ล็อกดีๆ เนาะ
เจ้าล็อกแล้วจะเป็นสร้างจะบอกไงนะ
ปานนั้นอยากได้เมียนการไฟฟ้า มันจะได้สิไปได้ซอยนำเขา อันนี้
เด้ เจ๊ตุ้ยเผือกเจ้านี่ เจ้ามาปลูกไว้นี่นี่
ยัง
เผือก
บ่ปลูกแต่เฮิงตัวนี้
มันคือบ่งามแท้ซะ
ปลูกในของหมู่ของมา มันสิงามในใส่น้ำบ่ได้ถึกมันจักดี
อันใดวะ หันออกหันเข้า
หันพ้น
อ้าว ให้จิบวนหันซะก่อนพี่น้องเอ๋ย
อ่ะ มันบ่หลุดเลย
จ้า
มันก็สิลงไปฮอดไส
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรออาร์ต
เป่าลมปืดขึ้นไป มันก็ทางพูดขึ้นมาแล้ว
พลอยมันอัน มันฝืดบ่
มันก็ฝืดอยู่ บ่ได้ฝืดปานใด แต่ว่าให้กันยังเฮ็ดมอนแล้วก็ยังน้ำบ่แห้ง พลอยมันก็ค่อยนี่เฮ็ดเอา ก็สิยากสักพลอยอันนั้น
เกิบเลยบ่
บ่
ก็โบกเลยดิ เฮ้ย มันสิคันตัวนี้ก็บ่ได้เฮ้ย
น่ะ
นั่น
เพราะว่ามันนั่นบ่มีแนวจับตัวพี่
เดี๋ยวจะก่อนหนีบตรงกลางนะ
ยังมาหนีบ
คีมล็อกนะ คีมเลื่อนนะ ตัวน้อยนะ
คีมล็อกมันสิหนีบได้บ่
ได้
ทำอะไรเรื่องอะไรเราจะโยกไม่ได้
ใส่เอา
เจ้าเอา
หมดอยู่แค่ปากกล้วยนี่แหละมันฮอด
ใส่ห่ายัง ใส่ดิเทียนยาวซ้ำสิสวยค่ำผมบ่
ฮะ เจ๊ตุ๋ย
อันใด
มันยาวนี่นะ อันนี้พี่นะ อยู่นี่ พี่
โอ้
เจ้ามาได้หลาย
เจ้าวะมากนะใด
เจ้านั่น
เจ้าอีหยังนั่นเด้นะ ห้อยตอกไว้อยู่นั่นน่ะ
นี่
อือ
ไปหาขี้มองหมอบ่เห็นเฮ้ย มันบ่ได้ยาวกับเพิ่นมันโก่งขึ้นเนาะนี่พี่ โว้ย เออ เจ้าบ่น้ำแดงแต่งเฮิมยังอ่ะ โอ้
จ้า เชื่อแม่ใหญ่
หัน หัน เจ้ามาแทกแน่นี่เหรอ เจ้าบ่ได้เอาแทกขึ้นเทิง
เหรอ
เออ เจ้าอย่ามาซ้ำแดงเด้ออาร์ต
เฮาบ่ฮู้เอ้ย อย่าไปเถียง
เฮาบ่ฮู้ เขายังน้อย เฮ็ดได้สนะผู้เฒ่าเนาะ เขาก็ผ่านมาหลายแล้วเฮ้ย น่ะได้หันอีกแล้วนี่เนาะ อู้ ไปหาเอาผัวไผผ้า หาเอาผัวช่างนะ ให้มันแล้ว จั่งบ่ได้เฮ็ดเอง
เนาะ
เออ
บ่เบิ่
สิไปหาเอาแต่ซุมมาหลอกปอกแปก
ก็บ่ได้อยากได้ผู้สร้างได้ ข้อยเฮ็ดเองก็ได้ ซุมแบบนี้ได้
นั่นน่ะ แล้วบ่เห็นฮอดฮูบาดนี้
ไม่ค่อยอยากได้ผัวไผผ้า ข้อยก็เอาบักวันแต่ว่า
เอาอีกเลย
แล้วบ่อยากได้บ่
บ่ได้
บ่เลยได้บ่ อยากได้บ่ ขอกินมันแหละเฮ้ย
ข้อยไปสอนเด้อ
จ้า น้องผัวก็บ่ได้ยังเนาะ
ยังนะ ข้อยก็เอาพี่อ้ายมันแน่ ข้อยก็เอาน้องมันแน่
เอาเบิดสองโลด
เอาเบิดสองเนาะ ปวดว่างาม
งามเลิกเลย
ข้อยก็สิเฮียนตดคือลาวสะก่อน
จ้า เฮ้ย
เพื่อว่าเสน่ห์แรงเนาะ
โตบ่คือ เฮ้ย โต
ถ้ามันบ่คือข่อย เจ้าอย่าไปตดให้มันเขาด่า
อ่ะ ตดแทนตอนบ่ได้บ่
เจ้าตดบ่ได้งามเด้อ เจ้าบ่ได้เกิดวันคารคือข่อยเด้อ ข่อยเกิดวันคารเด้อ งามเด้อ
กินข้าวก็มีผู้ป้อน
โอ้ยอาร์ต มันคือเป็นที่นี่ ก้มลงมาให้ข่อยได้ เออ
มันเป็นอะไร มันบ่เข้าบ่
มันฮูนบ่เที่ยง
เขาว่าน็อตน่ะมันใหญ่กว่า แทนที่ว่าสิให้มันล้มนะหั่นน่ะ
บ่เบ้อ ให้มันคับ มันจังบ่ลืมไว้
เอาหมุน ฮ้อนเด้ จ้า คุณแม่หงหงใส่เข้าไป
มันจะต่อ เอาพอดีแล้ว
แต่อย่ามาเว้าเด้ออาร์ต
เอาค้อนตีด้านต่อ
มันบ่ได้เซิง เพิ่นสิไปตอกให้หยัง
ค้อนมือนี่
มือข่อยนั้นเถาะกว่าค้อนตี เจ้าอย่ามาบอกข่อยเด้อ แต่ค้อนตีมันเสียเวลาจับ
จ้า
เก่งแท้ๆ เนาะพี่น้องเอ้ย
มาก น่ะ อย่าค่ะ อย่าค่ะ เอามาจับนะแม่นะ
เช็ดปากแน่
เช็ดเหือมาสิ
มันบ่ได้มีหยังเป็นตาหิวแถวนี้เนาะอาจ
สิมาหาเช็ดปาก เขาว่ามีผู้บ่าวเก๋น้อย ผู้บ่าวน้อยยังว่า เอามาอันนั้นนะแม่
อันไหน
มันได้สิอันนั้น มันก็หมุนแต่ว่า
มันจะหมุนหาพ่อแม่มันบอก เข้าแล้วนี่
โอ้โห โป๊ะเท่านี้นี่ เออ
เต็มเต็มเลย หลังคาเพิ่นนี่ก็เนาะ โอ้ย ห้องน้ำนี่เทื่อว่า อาบนั่นนี่แหละ เขามาลักเบิ่งทางหลังเด้ซะ
เห็นติ๊กแล้วเขาจอดหือก้มลงทางหน้าเห็นว่าบ่เห็นเขา
อ้อยบ่
เขาเห็นก็อยากอาบให้เขาเบิ่งบ่
โอ้ย ผืดเลยจิตุ้ย
พืชนั่นแหละเฮ้ย พวกเนี้ยพลอยมันเฮ็ดอันใหญ่ก็ดอก
มานะ มันอันนี้มันเด้งนี่ มันเซายาวโพด
เออ มันเด้งหยังวะฮะ
อันใด โยกมันก่อนนะ
โอ้ บ่โยกอันนี้ เห็นอันนี้มันก็ได้นะฮะ
เจาะใหม่
เนี่ย เจ้าค่อยสิเจาะใหม่ เจาะฮูตัวยับมาพี้
โอ้ คือบ่ชี้เอาตัวพู้นนะ
บ่
ชี้มาบ่ ตัวนี้มันเจาะแล้วแหละ แทนที่ว่าสิเจาะตัวนั้นนะใหม่นั่น เจาะออก ยับเข้ามาอีก เออ
เจ้ากระตูดตัวนั้นเนี่ย ยับเข้าไปอีก
มันสิผืดได้คำนี้ โอ้ คนแนวคนสิไล่โยกเนาะ ก็อยากแต่อันนี้แล้วมันหักนี่ มันเด้ง
เออ
เออ
เด้งเจ้าก็เอาขึ้นนั่นนั่นไว้
เอาลง เอาลง เอาลง
ไว้
ลงไว้
ไป
ไป บาดนี้
เอาละ แล้ว พี่น้องเอ้ย ขอเก็บภาพบรรยากาศซ่อมก๊อกน้ำนำเจ๊ตุ้ยไว้เพียงส่ำนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะจ้า
เจ้า สบายดี
บัดมื้อใหม่เจ้าค่อยสิเอามาเจาะอันนี้มานี่
เจาะเลย
เจาะแอวมันใหม่
เออ